ช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ในช่วงเมาส์มอยซุปตาค่ะอุ้ยเบรกนี้
เมามอยซุปตาค่ะ แอบ อืมไม่ดิฉันแอบแอบ
เราจะเมาส์มอยอัปเดตข่าวดารามาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเช่นเคย
ตามคุณ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ พูดไปก็ต้องบอกว่าเป็นคู่จิ้นแห่งปีนะ เดาออกไหมใคร
ดิฉันก็เครียดนะคุณรุ่นเดอะปะทะรุ่นเด็ก
โอ้ยเขาอายุแก่แล้วก็จริง แต่เขายังดูเด็กอยู่ ยังสวยอยู่
ไม่
ทำไมอ่ะ ไม่ชอบเหรอ
ไม่ ไม่ firm อ่ะ
เอาไม่ชอบกินเด็กเหรอ ต้องถามพี่เจนว่าชอบไหมล่ะเด็กหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดว่าเป็น
กรุบกรอบ อย่าบอกนะว่ามาริโอ
ใช่ <laughs> อันนั้นพอไหว
<laughs> ใช่ไหม
เออ
อเล็กเขาก็น่ารักนะ ตอนนี้เราพูดถึงใครอยู่ สาวจอยกับหนุ่มอเล็กใช่ไหม
เออ
เออนะเขาก็ถือว่า
นี่นี่นี่ฉันไม่จอยกับคุณนะสิ
ทำไมอ่ะ เนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นแห่งปีนะ
ฮะ
ตอนนี้สำหรับคู่เนี้ย
เออจิ้นกันได้ไงไม่รู้ อืม
หนุ่มหน้าตี๋อย่างหนุ่มอเล็กเนี่ยกับสาวจอยก็เพิ่งจะควงคู่กันไปถ่ายแฟชั่นขึ้นปกกันมา
นิตยสารด้วยนะคุณ
โอ้โหอิจฉาตาร้อน
อืม
อุ้ยเป็นภาพแฟชั่นที่ดูออกแนวเซ็กซี่ แล้วก็ปนความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันด้วย
ดิฉันว่านะ อ่าน้องจอยขา น้องจอยน่าจะ อืม ยื่นการ์ดแต่งงานได้แล้วนะ
ทำไม ทำไมอ่ะเขายังรักชีวิตโสดอยู่ไง
เขาก็รุ่น รุ่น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 เดอะ
รุ่นเดิม
ว่าจะหาคำลงเอยได้
เขาก็ยังสวยอยู่ เขายังสวยอยู
สวยนั่นแหละคุณแต่ว่าถ้ารุ่นเดอะมากๆเนี่ยเพื่อนก็ไปไกลแล้วไงพอเพื่อนไปไกลแล้วเรายังยังอยู่ใกล้นึกออกมา
่ ค่ะ โอ้โหเขายังดูไม่มีวี่แววว่าจะใกล้แต่งงานเลยืนะเพราะเขายังไม่เปิดตัวใครเป็นตัวเป็นตนสักทีไง
เออ อ ม อืม เรามานั่งเถียงกันเองก็บอกว่าหมดเวลาคุยแล้วเนี่ยไปดูคลิปกันดีกว่าไหมไปดูกันค่ะ
ค่ะ
เอ่อวางแผงเดือนนี้กลางเดือนนี้ก็เลยก็เลยเริ่มมีรูปแชร์แชร์กันออกมา นานๆที่จะมีงานด้วยกันอะไรเงี้ยฮะช่วงนี้ก็ แฟนๆก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ ก็เป็นนิตยสารนะเป็นแฟชั่นอะไรอย่างงี้ก็รูปก็น่ารักดีเลยก็เห็นบ้างแล้วฮะมันออกเอ่อออกเซ็กซี่นิดนึงนะเรียกว่าบางทีแต่ว่าคือไม่ได้ชุดเซ็กซี่แต่ว่าด้วยท่า pose ด้วยอะไรเงี้ยมันมันเซ็กซี่นิดนึงเราไม่เคยถ่ายแบบนี้ด้วยกัน ไม่เคยแล้วฮะสนิทสนิทจนไม่เขินแล้ว ก็สไตลิสต์จัดการฮะเราไม่ได้มีสิทธิ์ไปคิดได้เองพี่จอยนอนตักสิไม่มี <laughs> เดี๋ยวมันไม่ได้ถอดเสื้อ <laughs> มันใส่เสื้อครบ ชุดเลย ก็ยังยังยังไม่ได้พอใจหุ่นตัวเองฮะก็ ก็ถ่ายมามันก็เป็นชุดแบบ มิดชิดหมดไม่ได้โชว์เซ็กซี่อะไร แต่หมายถึงท่าพงท่าโพสท่า จากการจิกหน้าจิกตาอะไรมันมันเซ็กซี่นิดนึงอ๋ออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ไม่น่ากอดละมั้งเราเราผอมแล้วไงเมื่อก่อนเราอ้วนเราอาจจะแบบไม่น่ากอดเดี๋ยวนี้ไม่ ไม่น้อยฮะไม่น้อยก็ ก็เฉยๆเป็นปกติของวงการบันเทิงที่จะต้องมีคลื่นลูกใหม่หรือว่าอะไรขึ้นมาเสมอก็ ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากครับเราก็ทำทำหน้าที่ของเราก็พอแล้วใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่งถามน้องนักเรียนคนหนึ่งเองเมื่อกี้เล่นเกมแล้วน้องเขาได้รางวัลก็ถามว่าเอ๊ะโดดเรียนมาหรือเปล่าบอกเลิกแล้วเลิกแล้ว เหรอ
ค่ะรุ่นเดอะกับรุ่นเล็กเป็นไง
ค่ะ ค่ะ ก็อิจฉาอยากกินบ้างไง <laughs> อยากกินเด็กบ้างอะ
<chuckles> เขา คุณเขาแค่ถ่ายปกนิตยสา
ก็อิจฉาทำไมเด็กต้องไปชอบคนมีอายุด้วยอะ
ร หน้า
ทำไมไม่ชอบคนรุ่นเดียวกันกับเราเนี่ย
คุณผู้ชมสังเกตหน้าหล่อนน่ะหน้าหล่อนอย่างกับนางยักษ์อะ
ทำไมอะ <laughs> ก็อิจฉาไง
ไปอิจฉาเขาไง <chuckles> ดิฉันหน้าตึงตามเลยนะคุณเออ
เออ ก็ได้ไงส่วนกระแสเมาส์นะคะ ที่บอกว่าหนุ่มอเล็กเนี่ยไม่ติดหนุ่ม
อืม
ไม่ติดหนุ่มน่ากอด อุ้ยเจ้าตัวก็ไม่น้อยเลยนะสำหรับสาวจอย เพราะว่าอาจจะแบบว่าเป็นหนุ่มที่น่ากอดสำหรับตัวเขาเองคนเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้
เออ อะไรล่ะเนี่ย
เออ ก็มันมีข่าวมาไงว่าหนุ่มอเล็กเนี่ยไม่ติดหนึ่งในสิบของหนุ่มน่ากอดแห่งปี
<laughs> มี มีทุกอย่างฮะ อ้าวก็ต้อง
เขาก็เลยไปสัมภาษณ์สาวจอยไง
คุณคะต้องมาริโอ
โอ้ยมาริโอนั่นติดอยู่แล
เอ้
วเออ
อจะไปให้คนอื่นทำไม
เออ แต่ว่าไม่ติดหนึ่งในสิบไง
ไม่เข้าใจ
สาวจอยเขาก็บอกว่าไม่ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ไม่เป็นไรเออนะ
ไม่เป็นไร อื มค่ะ
ค่ะ
แม่มาดูอีกข่าวหนึ่งเตเทย่าโรเจอร์
อืม หายไปนานเลยเนาะ
ดิฉันเสียดายเขาตอนแรกเขาสวยมากเขาสวยคล้ายๆกับน้องอ่า
น่ารักน่ารัก น่ารักมากใช่คล้ายๆกัน
ยาย่าคล้ายๆกันนะคะอยู่วันดีคืนดีก็ไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
ค่ะ
จนกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่ที่หน้าตาม
ใช่ไม่ไม่ลุก ไม่ลุกน่ารักเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้น
คือไม่ไม่มีความไม่มีความแบบเป็นคนเดิมอยู่
ค่ะ
เปลี่ยนมากเกินไปนี่คือข้อเสียของดาราจนกระทั่งไม่ใช่ว่าเขาถูกใจนะแบนเลย
ค่ะ
แล้วเขาหายไปเลยอ่ะอืม
หายไปเลย อ๋อ ตอนนี้นะคะ ก็มีภาพสวีทหลุดออกมาให้เห็นกันนะคะ หลายคนก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า
นักฟุตบอล
สาวเทย่าเนี่ยกับนักกีฬานักฟุตบอลหนุ่มทีมชาติไทยอย่างมิก้าชูนวลศรีเนี่ยจะแอบซุ่มคบกันอยู่หรือเปล่า
อืม อื
โอ้โห ใครรักใครชอบใครนี่ติดตามกันเป็นพิเศษนะนักข่าว
มเรา เราไม่ต้องไปสนใจเราไปฟังของจริงดีกว่ามะไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
ไม่อยู่อะค่ะ <laughs> เมื่อปีที่แล้วเทย่าถ่ายหนังกับลีซอร์ค่ะลีซอร์ก็เป็นนักบอลใช่ไหมคะแล้วลีซอร์กับมิก้าเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มิก้าก็เคยแวะมาหาลีซอร์ที่กองอะค่ะก็ก็ได้รู้จักกับเขาตอนตอนนั้นนะคะตอนนั้นไม่มีใครอะไรเลยค่ะเพราะว่าเขาก็มีแฟนและเทย่าก็มีแฟนเป็นคนอื่นไม่นานนี้เองอะค่ะหลังจาก ไม่รู้เหมือนกัน ไม่นานนี้เองอะค่ะ เหมือนบังเอิญไปเจอกัน ก็ไม่ค่ะ เหมือนเราก็ต่างคนต่างเป็นเพื่อนกัน แล้วมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แล้วเขาก็เป็นลูกครึ่งเทก็เป็นลูกครึ่งเหมือนคุยไปคุยมาเออแบบคุยรู้เรื่องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าไม่นานเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่นาน ก็อย่างที่บอกอะค่ะเขาเป็นเป็นลูกครึ่ง แล้วเขาเป็นคนนิสัยดีมาก แล้วเทก็เป็นลูกครึ่ง แล้วเหมือนเราเราความคิดความใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันคล้ายกันมาก เพราะว่าเขาก็เข้าใจการที่เราเป็นคนไทยแล้วก็เป็นคนต่างชาติพร้อม ๆ กัน แล้วเขาก็โตที่นี่แล้วก็โตที่นู่น เหมือนเทยาแล้วก็เขาเป็นในฐานะเขาเป็นนักกีฬาเขาก็ต้องชอบดูแลร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมคะซึ่งเทยาก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายชอบดูการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะระยะทางเหรอคะก็อันนั้นก็ก็ไม่แน่ค่ะ เพราะว่าเราก็ คาดว่าจะไม่เป็นนะคะ แต่ว่าชีวิตเราจะไปทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแล้วก็ก็ทำแค่เท่าที่สามารถทำได้ค่ะ จะจะ FaceTime จะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หาเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน อันนั้นก็ หกเจ็ดเดือนที่แล้วมั้งคะ เอ่อก็ต่างคนต่างมีเหตุผลที่ที่ที่เข้าใจกันว่าไปกันคงได้แค่นั้นก็ บางทีก็ไปกันได้แค่นั้นแหละเหมือนแบบหนังที่เทปเพิ่งฉายไปก็นั่นแหละค่ะบทจากหนังนี่แบบเป๊ะมากแบบไปได้แค่นี้แหละมันไม่มีฝ่ายไหนที่ผิดหรือถูกอะค่ะมันก็เป็นแค่สองคนก็เข้าใจกันแล้วนั่งคุยกันเพราะว่าเอ่อเขากับเทยาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานห้าหกปีก่อนที่จะคบกันใช่ไหมคะก็พอพอบอกว่าเออมันก็ไม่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 ได้ไม่ได้แล้วอะคือมันได้แค่นี้ก็ต่างคนก็ต่างก็เข้าใจกันว่านี่แหละมันก็จบได้แค่นั้น
ค่ะ เป็นไงล่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ถ้าพูดถึงแล้วก็น่าอิจฉาอีกแล้วนะ คบแฟนนักบอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แข็งแรง <chuckles>
ชัวร์ ชัวร์หรือยังคุณ ชัวร์หรือยัง
ยังยัง เขาก็บอกว่าตอนเนี้ยก็พูดคุยกันเฉย
เป็นแค่ข่าวเออ
ๆ เพราะว่ารู้จักผ่านลีซอนะคะ ตอนที่ถ่ายหนังด้วยกันก็เพิ่งคุยกับมิก้าได้ไม่นานเองค่ะ
อืม อืมแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ต่างประเทศด้วยกันคุณ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังพักหัวใจอยู่ เพราะว่าเลิกกับแฟนมาได้ เจ็ด เดือนแล้ว
ใครล่ะ เทย่า
เทย่า ใช่ตอนนี้ก็กำลังเปิดใจรับคนใหม่อยู่
ก็
แต่อาจจะยังไม่ confirm ว่าคบใคร
ใบหน้าเขากลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ ไม่ได้ไหมเนี่ย
<chuckles>
ดิฉันสงสัยแต่ใบหน้า อย่างอื่นไม่สงสัยอะคุณ
ค่ะ
อืม
ซึ่ง โอ้โฮ ตอนนี้นะคะ ก็ความรู้สึกก็ที่คุยกัน ความรู้สึกก็คือไลฟ์สไตล์
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย การพูดการจา อย่างเงี้ย ก็คล้าย ๆ กัน เพราะว่าเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
อืม อืม นึกว่าสองครึ่ง
อืม
ไม่ใช่ใช่ไหม?
ไม่ เขาเป็นลูกครึ่งเหมือนกันกับหนุ่มที่กำลังคุยอยู่ตอนนี้
ก็คุยกันรู้เรื่องประมาณนี้อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คุยกันมาไม่นาน
ค่ะ ก็ดิฉันฝากเคล็ดลับอีกดีกว่า เหลือเวลานิดหน่อยก็มาดูเคล็ดลับส่วนที่จะช่วยกันนะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเราไปเที่ยวทะเลไปเจอแมงกะพรุนเนี่ย ก็บอกว่าให้พกน้ำส้มสายชูไปคุณ
ค่ะ
ดิฉันก็ เอ๊ะ ต้องพกไปด้วยเหรอ?
เผื่อ เผื่อคนแพ้หรือเปล่าคะ?
ไปเจอแมงกะพรุนทะเลตายไปในไม่กี่นาทีนะคุณ
โอ้โฮ สำหรับคนที่
พิษรุนแรงมากอืม
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นก็คือราดน้ำส้มสายชูตรงที่โดน
ค่ะ
แล้วอย่าไป อย่าพยายามไปแบบว่าไป ไปดิ้นมาก เพราะมันจะ
ค่ะ
จะดูดเร็วมาก พิษมันเข้าไปเป็น โอ้โฮ เป็นแสน ๆ เป็นล้าน ๆ อะคุณ
ค่ะ
อันตรายมาก เพราะฉะนั้นนะคะ คนไหนไปเที่ยวทะเลช่วงนี้เป็นช่วง High season ก็ระวังกันนิดหนึ่ง พกน้ำส้มสายชู ถ้าอยากน้ำเล่น เล่นน้ำทะเล
ค่ะ
เอาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เราจะพาไป ชมร้านอาหารญี่ปุ่นไปกิน
ใช
แล้วก็ไปชมไปชิมกันค่ะ
่เออ ค่ะ